สวัสดีนะครับผมก็อยู่ช่องแดนแสนร้ายนะครับผม ก็พบกันกับเออก็พบกันในเกม LINE Rangers นะฮะ ก็จะมาสุ่มแสงมืดใหม่เอ้ยแสงมืดเก่าแล้วที่มันมานะครับ อ่านะครับ ตัวแรก เป็นท่าแสงหมดนะครับผม ตัวแรกก็จะเป็นบาวผู้กำกับเออบอสผู้กำกับนะครับ ตัวที่สองจะเป็นบาวอนุบิส ตัวที่สามจะเป็นบาวนักร้อง ตัวที่สี่ก็จะเป็นบอสหัวหน้าทีม ตัวที่ห้าจะเป็นเอ็ดเวิร์ดสเปย์ตัวที่หกก็จะเป็นบาวนักมายากลฝึกหัด ตัวที่เจ็ดก็จะเป็นมูลนักอะมูลนักฮอกกี้มือใหม่ ตัวที่แปดก็จะเป็นเจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไร ตัวที่เก้าจะเป็นโคนี่โพหรือโคเออนั่นแหละชุดชมพูนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเซลลี่เด็กอนุบาลมี skill reset อมตะด้วย ตัวที่สิบใช่ไหมสิบปะบอสนักปราบผี อันนี้ ไอ ดี ลองผมได้นะครับ ตัวนี้สุ่มครั้งเดียวห้าตัวได้เลย ตัวที่สิบเอ็ดก็จะเป็นครัชครัชอูเลเล่นะครับผม ตัวตัวที่สิบสองจะเป็นมูลหมอดู ตัวที่สิบสามก็จะเป็นโคนี่เทพีอาม่าทาอาม่าเทราสึนี่นะครับผมก็จะมาสุ่มเลยผมมีอยู่สิบห้าตัวนะครับผมแบบชิลชิลสุ่มไปแบบง่ายๆ มานะครับไอไอดีลองก็ได้แล้วไอดีลองได้ตัวนี้แล้วไอดีลองได้ตัวนี้นี่บอสนักปราบผีอยากได้เจสสิก้าแสงไว้อะไรเออเจสสิก้าไว้แสงดอกไม้ไว้อะไรจังเลยอยากได้บาวจังเลยอยากได้เอ็ดเวิร์ดจังเลยอยากได้บาวล็อกจังเลยอยากได้ตัวนี้อานุพิษจังเลยป๊อปกดกดต้นเผือพาเปียงพาเปียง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 ปุ๊บเวดโดได้บาวไอไอเออนั่นแหละยึดโดได้บาวว่ะบาวนักพเนเอ้ยไม่มีนักนี่หว่าบาวพเนจรตัวที่โคตรจริงที่สุดในเกม ตัวที่ดีที่สุดในเกมปุ๊บกดบาวนกร้องบาวนกร้องอนุบิดเจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไรบาวอนุบิดบาวอนุบิดบิดบิดซ้ายบิดขวาเอ้าอะไรวะอ้ายมึงได้บาวอีกแล้ว ไอ้เคีย กูต้องการบาวนักเลย บานูบิส บาวมาหามตัวมามาแต่ตัวถ้าได้ตัวเดิมนะบอกเลยลบเกมทิ้งอ่ะ เขาสุดท้ายแล้ว เปี้ยงพาเปี้ยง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  บานูบิดดาวนักร้องพาเยโนเยโนอาซาว้าว ได้บ่าวนักมายากลฝึกอ่านเป็นที่เรียบร้อยแคปหน้าจอหน่อย อ้าว อ้าว มาแล้วครับผม แคปหน้าจอก่อนนะครับผมได้บ่าวนักร้องนะครับผม ได้ได้ไงก็ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้กูได้แล้วนะครับผมโอ้โห สิบห้าตัวได้ได้ไงวะ เจริญพรญาติโยม เอาเกียร์คิดมาใส่ให้มันดีป่าวะ ทำไมทีมกูมีแต่ตัวแทงวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย เอานี้ใส่ให้เบาดีปะ นี่เดี๋ยวนี้ใส่ให้เบา แล้วก็จะเอาเกียร์คิดมาใส่ให้เบาด้วย เราดาวแต่ สองเราจะก้าวไป ยังไม่ใช่เพชรเดี๋ยวผมจะเอาเกียร์นี้ใส่ให้กับบาว นี่ เกียร์นี้ใส่ให้กับบาว แล้วเอาเกียร์อันนี้ใส่ให้กับบาวอีก แล้วเอาอันนี้ใส่ให้กับบาว แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น รถแร่ไม่มีว่ะตัวนี้ เอาเกียร์รถแร่เอาเนี่ยเอาเกียร์รถแร่ใส่ให้มันดิ มันจะไม่มีเกียร์รถแร่ดิตัวนี้ เจสสิก้าบัตเต็ดเนี่ย พา good light is a story and the day is night go โอเคครับ บ่าวนักร้องมาได้ไงวะเฮ้ย มันโคตรจะเวอร์อะครับ ภาพเนี่ยคนดูตัวร้องเพลงแบบเสียงฟ้าผ่าเปียง อะไรประมาณนี้ เนี่ย บ่าวนักพเนจร บ่าวพเนจร บ่าวเหมือนเดิม สุ่มสามครั้งบ่าวมาติดต่อกันสามครั้ง อัพไปเลย สี่ตัวเป็นที่เรียบร้อย แม็กอะครับ ranger ขั้นสูงสุดหายไป เดี๋ยวจะทำก็แป๊บเดียวแหละ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกบจะดาวไปใส่ก็ได้แล้วหมดแล้ว ไงล่ะคุณดูมันคุณดูอึ้งเปล่าคุณดูเมียเปล่าฮะคุณดูมีเปล่า เออคุณดูเมียเปล่าครับ สงสัยน่าจะไม่มีเปล่านั่นน่ะ เดี๋ยวตัวนี้เหรอโอ้โหเยอะจัดตัวนี้อีก ตัวนี้อีก ตัวนี้อีกว้าวโอ้ my god นี่ว่าจะน้อยนะเนี่ย ยกเลิกอมตะสร้างความเสียหายสี่พันของพลังโจมตีลงไปที่พื้นที่คุณคุณคุณสาม ฮะ เพิ่มพลังชีวิตห้าร้อยเพิ่มต้านทักษะฟื้นฟูพลังชีวิตโอเค ว่าจะ โอเคว่า คนดูมีหรือเปล่าครับมีหรือเปล่า ก็พอดีสุ่มได้ก็ถือว่าขอแอค หน่อยละกัน ก็สุ่มได้ครับ แอคหน่อยละกันนะ <coughs> เอาบัตเตเจสสิก้าออกเลยตัวเนี้ย ใส่ให้กับนี่เลยตัวนี้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านโจมตีที่พี่จะโจมตีไม่ใช่ อย่างน้อยกูก็ได้อะ สิบห้าตัวคือคุ้มจัดเลยนะแหว เก็บไว้ รู้สึกว่าทีมไอแดนมันเริ่มฟูแล้วขอตี พี วี พี หน่อยแล้วกันรู้สึกว่าเลือดมันกระหายฮะ เลือดมันกระหน่องฮะ กระเหน่งเฮ้ย เย็ดโดโจมตีเอาใส่โอ้คนนี้แม่งฉลาดจัดเลยใส่เกียร์มั่วจัดเลยไปชดนะครับฉลาดนั่นน่ะ ขอตีทีมแบบโคตรยากหน่อยฉลองหน่อยแล้วกันพอดีแบบขึ้นแดงซีขึ้นแทงแดง ทีมนี้ง่ายเกินไม่เอาไม่อยากรังแก อยากโดนทีมที่แบบโดนรังแกอย่างนี้หนุกกว่า อันนี้ก็ง่ายเกิน นี่ก็ง่ายเกินว่ะคนดูเอ้ยยากเกินดิอันนี้ก็ง่ายเกินไม่เอาเอายากๆทีมนี้แล้วกันนะครับผมโอ้โห โอ้โหกูโดนรังแกแน่ทีมนี้กูโดนรังแกแน่ไม่เป็นไรนะครับ อยากได้ เดี๋ยวจะทำเบานักร้องให้เป็น hyper ไม่กด hyper อยู่กี่ตัวไม่รู้ตอนเนี้ย <coughs> ต้องใส่เกียร์แรกมันสักสองช่องเอาเกียร์เกียร์แรกเอาเป็นเกียร์คริสต์มาสพลังโจมตีนั่นแหละพลังชีวิตอะเกียร์ที่สองก็จะเป็นซอมบี้ ที่แบบวันฮาโลวีนเสื้อวันฮาโลวีน อ่าจะได้ลดแร่ด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาถอดมาจากของดาวินชีเดี๋ยวดาวินชีเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าดีกว่า ไอ้ก็บัตเต็ดนี่ ถอดถอดถอดเกียร์แหวนออกเกียร์นะเกียร์สุดท้ายอะ นั่นแหละถอดเกียร์นั้นออก บาบานักร้องน่าจะเลือกน่าจะประมาณเหลือน่าจะประมาณพันไม่ก็เก้าร้อยมั่งประมาณนั้นเลยมั้งเก้าร้อยไม่งั้นก็พัน ถ้าใส่ถ้าเอาบานักร้องใส่เกียร์นั้นน่าจะล่มจมเนาะ ใส่เกียร์วิ่งอะ ใส่เกียร์ เกียร์ โอ้ยทีมนี้ ทีมนี้รู้สึกว่าไอแดงมันก็ช่ำก็ช่วย เตีย อยากแพ้จังเลยอยากแพ้จังเลย อยากแพ้จังเลย ที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก เอ๊ะทำไมก็พอใจ เฮ้ยรู้สึกว่ากูจะโดนรังแกซะแล้วอ่ะ ไม่นะจะโดนรังแกไม่ได้ ทีที่ โอ้โหโดนหมดเลย ถ้าทีมพีเอ้ยถ้าทีมพีเลย ถ้าทีมพี่ยังไม่แพ้ก็อย่ามารังแกทีมพี่นะน้อง ทีมพี่ก็ตึงใช้ได้นะน้องทีมพี่ถึงนะจ๊ะ นะจ๊ะ เอาแล้วเอามาเราเรียกมานักร้องกูมาทำไมวะเนี่ย บานักร้องกูยืนยืนอยู่อ่าบานักร้องยังไม่ตายอะครับ เรียกมาไม่ได้โดนโจมตีเลยสักครั้ง เขาเขาว่าบานักร้องแม่งยืนถึกใช่ไหมคุณดูโคตรถึกอะ โอ้ย แบบนี้ก็ไม่ไหวกับพี่แล้วจะเอาปัญญาที่ไหนมาไหวกันครับ เป็นตัวไทยแลนด์นำหนึ่งนี่ไงเขาเล่นบาวนักร้องด้วยเอ้ยไม่ใช่บาวนักร้องบาวนักปัญญาเกิน <coughs> โอ้เล่นเยอะจัดเลยตัวนี้ เกียร์พลังชีวิต เออ เลือดเยอะจังวะ เนี่ย ถ้าเอาด้านหน้านี่เป็นอะไรนะ เป็นพลังชีวิตอีกน่าจะเลือดน่าจะสองร้อยล้านอะ เธอดูดีอย่างกับใจเขา ฉันรอใจชอบแบบไหน อุ้ยอารูบิสเลือดสองร้อยสามสองร้อยสามสิบล้าน ฮะ อารูบิสเลือดสองร้อยสามสิบล้านเฉยโคตรเยอะ เยโดเทเวอร์นะเนี่ย โอเคครับวันดูจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ได้บาวนักร้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันดับหนึ่งเขาก็ใช้นะครับผม เป็นตัวที่โคตรตึงตัวเนี้ย โอเคครับก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคครับ จากกันเพียงเท่านี้